สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพาชม อุดรเซฟมาร์เก็ตนะครับ เป็นตลาดไอของ ให้ชาวบ้าน เอาสินค้ามาขายนะครับที่ลาน ทุ่งศรีเมืองนะครับ สินค้าราคาถูกนะครับ เป็นของชาวบ้าน มี เกษตรกรที่ปลูกผักเองก็มาขายบ้างนะครับ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
ที่นางอย่าเพิ่งหอยมาแต่ไหน หอยลาบมาแต่ไหนค่ะ เอามาเอาแซ่บๆแล้วจ้า ห้าบาทสิบบาทจ้าเอาแม่ผักข้าวท้องกินกับลาบกับปุ้นนะจ้าเด้อ
อืม นี่นะครับมา
มามาละสิบบาทจ้าพี่
<coughs> สิบบาทตี
จ้าผู้เฒ่าดอกฝากมาขายน่ะ
เนี่ย
เออกะลิตูนจ้า
อืม
เออเขาก็เอามามือละสิบมัด
อันนี้เก็บเองเบิดบ่ครับนี่ซุ้มนี่
อันนี้หาเองอันนี้ปลูกเองจ้าเฮ็ดเอง
อ๋อครับครับครับ
จ้าเอาเงินภาษารัฐล่ะไปกดเอา
<laughs>
จ้า
เอาจากสองมัดซะ
จ้า
อ่า
เสียบตัวพี่
งามเนาะ
สองมัดเท่า
ผักเยียงกว่าข้าวท้องดิ
ผักข้าวห้องจ้าปลูกก็ได้กินก็ได้จ้า
ครับ ข้าวท้อง
เป็นยาเป็นสมุนไพรแล้วเรากินอันนี้แล้วเราแข็งแรงหลาย แปดสิบตัวเรายังไม่ได้ตายอยู่
ครับ
แข็งแรงหลาย ของไฟของไฟ
ผักข้าวทองรักษาโรค
ผักข้าวห้องจ้ะวัดสีน้ำมันได้พี่ด้วยจ้า
ครับ
ยี่สิบบาทพอดีเนาะจ้าเนาะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเปิดทุกวันหยังครับอยู่นี่
เปิดมือวันจันทร์สิบ่มีแต่วันประหัส วันประหัสสิบ่มี วันทุ่ง
จันทร์ จันทร์กับวันพฤหัสบ่มี
จ้าวันจันทร์กับพฤหัสเพิ่นสิให้หยุด
โอ้ครับครับขาย
จ้า แต่สิมาวัน
มีมีตลอดอยู่นะครับอันนี้
จ้ามีตลอดจ้าผู้เฒ่าจ้า
โอ้ครับครับ
กินตลอดผู้เพิ่นกินตลอดเพิ่นไข้เพิ่นเข้ามาซื้อตลอด
ครับ
เฮ็ดเองจ้า
จะบาทครับนี่
อันมัดละหาจ้า
โอ้ งามเนาะเอามัดหนึ่งครับ มีของเยอะนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับผักมีแต่มัดละสิบบาทมัดละห้าบาทนะครับ ขายดีครับขายดี คนเยอะ เสาวรสก็มีนะครับ ชี ขายถูกมากครับ <coughs> อันนี้ขายยังไงครับผักชี เอามัดหนึ่งครับ ผักสดๆ
จังมัดจ้ามัดเดียว
เอามัดหนึ่งแล้วกันสลัดมัดหนึ่ง
โลสี่สิบจ้า
สลัดสลัดเอาสองมัดเลยก็ได้ครับ สลัดสองมัด
สามสิบ
สามสิบบาท
หวานเครื่องโลเหรอค่ะ
โอ้ของเต็มมือแล้วครับ <coughs> ของถูกมากอยู่นี่ ช่วยๆกันครับเศรษฐกิจแบบนี้ อ่าผักกูดก็มีผักกูดก็มี <coughs> ผักกูดนี่สิบบาทบ่ครับ
จ้าจ้า
ผักกูดครับผักกูด
บ่จ้าพี่สามสิบค่ะ
มัดหนึ่งนะครับ
ย่าผักกูดย่าอันบักม่วงอันนี้เท่าไหร่
เอามัดหนึ่งครับ
จ้า
เซฟกันนี่แหละ
โลละยี่สิบสามโลห้ามันแดงกว่านี่แดงแดง ขอบคุณค่ะ โลละยี่สิบสามโลห้าสิบค่ะ บัวน้ำบอลลู
ของเต็มมือแล้วครับเดี๋ยว <coughs> ดูไปเรื่อยๆนะครับ ของถูกมาก ช่วยมาอุดหนุนกันนะครับแต่ห้าบาทสิบบาทตรงนั้นเลยผัก ผักห้าบาท
หาได้อยู่
จะห้าบาททั้งนั้นเลย ยังไงก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับเด็กน้อยมา หารายได้ระหว่าง เรียนนะครับ หารายได้ช่วยพ่อแม่นะครับ